สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้พามาชมเหรียญอาจารย์นอง วัดทรายขาวนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกไข่ปลาล่างนะครับ ก็หลักพิจารณาของผมนะครับ คือใบหน้าหลวงปู่ทวดต้องคมชัด เม็ดตาต้องกลมคมชัดนะครับ เส้นหน้าผากคมชัด ไข่ปลาเรียงกลมคมชัดนะครับ ไข่ปลาล่างจะมีติ่งตรงตำแหน่งประมาณ 5 นาฬิกานะครับ จะมีติ่งเนื้อเกินนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัด แล้วก็จุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งจุดนะครับ ใต้หัวเข่านะครับ วงด้านในนะครับ จะมีเป็นฟันเฟืองนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นฟันเฟืองนะครับ จะเป็นฟันเฟือง เก๊ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ จะมองยากนิดนึงเพราะพระเลี่ยมกรอบมานะครับ นี่ครับ จะเป็นฟันเฟืองนะครับ จุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งจุดนะครับ เก๊ยังทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ฟันเฟืองเหมือนขอบเหรียญ 5 ครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็ต้องคมชัดนะครับ ตาเป็นสามมิตินะครับ เส้นหน้าผาก โค้ดจะประมาณนี้นะครับ โค้ดตอก ผิวเดิมแห้งๆ อีกหนึ่งจุดนะครับ จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆ ใต้ทอธงเหนือนอหนูนะครับ อยู่ระหว่างทอธงและรอเรือนะครับ ด้านใต้ เป็นเม็ดกลมๆนะครับ เก๊ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวหนังสือคมชัด ไข่ปลาล่างนะครับ เล็บต้องคมชัดนะครับ ติดคมชัด ริ้วจีวรใบหน้าหลวงพ่อ เม็ดตากลมคมชัด เหรียญจริงสวยนะครับ ผิวเดิมแห้งๆเลยนะครับ